สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับคุณครูชื่อโกวิทสุขสมรื่นนะครับหรือที่เรียกกันว่าคุณครูไม้นั่นเองนะครับคุณครูไม้นะครับเป็นคุณครูสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 นะครับวันนี้คุณครูไม้นะครับจะทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการสอนวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง จำนวนนับมากกว่า 100,000 วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กับการเขียนและการอ่านในตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับตัวเลขไทยตัวหนังสือและก็ค่าประจำหลักถ้าพร้อมกันแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
น้องๆ คะเรามาสรุปความสัมพันธ์ของตัวเลขในหลักต่างๆได้แบบนี้นะคะ10หน่วยคือ1 10 10 10คือ100 10 ร้อยคือ 1,000 10 พันคือ 10,000 10 หมื่นคือ 100,000 10 แสนคือ1 ล้าน10 ล้านคือ1 10 ล้าน10 10 ล้านคือ100 ล้าน เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆไม่ยากเลยนะคะเราไปเรียนรู้กันต่อค่ะ เอาละค่ะ พี่มีตัวอย่างจำนวนนับที่มากกว่าแสนให้น้องๆดูกันค่ะว่าจำนวนนับที่เห็นอยู่นี้แยกตามค่าประจำหลักได้อย่างไรกันนะ น้องๆได้เรียนจำนวนนับที่ไม่เกิน100,000กันมาแล้วใช่ไหมคะ ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ เราพิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ เลข2อยู่ในหลักหน่วยมีค่า2หน่วย เลข2อยู่ในหลัก10มีค่า2 สิบเลข6อยู่ในหลักร้อยมีค่า600เลข5อยู่ในหลักพันมีค่า 5,000 เลข3อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 30,000 เลข2อยู่ในหลักแสนมีค่า 200,000 เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 235,622 จำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็นเลข7อยู่ในหลักหน่วยมีค่า7หน่วยเลข7อยู่ในหลัก10มีค่า70เลข4อยู่ในหลักร้อยมีค่า400เลข0อยู่ในหลักพันมีค่า 0,000 เลข8อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 80,000 เลข5อยู่ในหลักแสนมีค่า 500,000 เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 580,477 จำนวนนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็น เลข 6 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 6 หน่วย เลข 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 30 เลข 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 700 เลข 5 อยู่ในหลักพัน มีค่า 5,000 เลข 4 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 40,000 เลข 2 อยู่ในหลักแสน มีค่า 200,000 เลข 1 อยู่ในหลักล้าน มีค่า 1 ล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 1,245,736 เรามาดูตัวอย่างต่อมาค่ะ จำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็น เลข 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 2 หน่วย เลข 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 2 สิบ เลข 6 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 600 เลข 0 อยู่ในหลักพัน มีค่า 0 พัน เลข 0 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 0 หมื่น เลข 6 อยู่ในหลักแสน มีค่า 600,000 เลข 5 อยู่ในหลักล้าน มีค่า 5 ล้าน เลข 3 อยู่ในหลัก 10 ล้าน มีค่า 30 ล้าน เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ว่า 35,600,622 เป็นอย่างไรเอ่ย ทำกิจกรรมได้ครบทุกข้อหรือเปล่าคะ ตอนนี้เรามาฟังสรุปกันค่ะ จำนวนนับเกิดจากตัวเลขโดด 10 ตัว คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 โดยจะมีค่าตามหลักหรือตำแหน่ง ดังนี้ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน เรื่อยไป โดยเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักหมื่น เป็นเลขโดดในหลักแสน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักแสน เป็นเลขโดดในหลักล้าน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักล้าน เป็นเลขโดดในหลัก10 ล้าน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลัก10 ล้าน เป็นเลขโดดในหลักร้อยล้าน และเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นหลักพันล้าน หลักหมื่นล้าน หลักแสนล้าน การอ่านจำนวนและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ให้เริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุด ทีละหลักค่ะ
เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนนะครับนักเรียนอ่านมาพร้อมๆกันเลยนะครับ7อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น7นะครับนักเรียน4อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น40ครับ2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น200 8อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 8,000 1อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 10,000 5อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 500,000 ครับ9อยู่ในหลักล้านมีค่า9ล้านครับ นี่คือตัวเลขอินโดอาราบิกครับตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะครับนักเรียน นะครับวันนี้นักเรียนได้รับความรู้ที่ดีแล้วก็พอเพียงแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย